ทุกคนครับวันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของเทรนด์นาฬิกานะครับว่านาฬิกาวินเทจราคาจะขึ้นหรือราคาจะลง รวมถึงไซส์นาฬิกาวินเทจหรือว่านาฬิกาโมเดิร์นเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นหรือมันจะเล็กลงทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเลยนะครับสวัสดีนะครับ
อืม
อี พี นี้เรามาคุยกันเรื่องของราคานาฬิกาวินเทจกันดีกว่าเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนก็พูดถึงนาฬิกาที่เป็นโมเดิร์นไปละ
อืมอืมอืม
พี่ก็เคยพูดไปแล้วว่าราคามัน พวก price list เนี่ยมันขึ้นไปเยอะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่านาฬิกามือสองเนี่ยมันก็ลงมาเยอะ
จริง
ก็คนพูดไปหมดแล้ววันนี้ก็เลยอยากมาพูดถึงนาฬิกาวินเทจบ้างดีกว่า
ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบนาฬิกาวินเทจยุคกับ neo vintage แบบปี
อืม
เก้าสิบ ปี สองพันประมาณนั้นพี่นิกก็ทางเดียวกัน
อืมอืมอืม ครับใช่ใช่ใช่
วันนี้ก็เลยอยากมาชวนคุยกันนะเพราะว่าเป็น อ่าผมว่าราคามันแข็ง
อืม
ปะ
คือต้องบอกอย่างนี้เลยบอกว่าคือวินเทจเนี่ยมันเป็นตลาดนาฬิกาที่ไม่ได้เหมือนกับนาฬิกาตลาดทั่วไปนาฬิกา
โมเดิร์น
modern ทั่วไปเกิดจากเขาเรียกอะไรพื้นฐานในการซื้อมันอาจจะต่างกัน
อือฮึ
คนที่ซื้อนาฬิกาวินเทจเนี่ยส่วนใหญ่คือซื้อเพราะชอบ ซื้อเพราะรักนาฬิกาซื้อเพราะชอบเรือนนั้นซื้อเพราะ story ของมันอะไรก็แล้วแต่แต่ นาฬิกา modern เนี่ย คนกลุ่มนั้นน่ะมันน้อย คนเยอะมากที่เข้ามาตลาดที่มันทำให้ตลาดมันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นราคาไปไหนมาไหนเพราะมันมีคนที่เข้ามาเก็งกำไร
อืม
คนที่เข้ามาลงทุนคนที่เข้ามาคิดว่าเออมันคือสินทรัพย์ที่เอาไว้โชว์ได้ด้วยอะไรได้ด้วยทั้งคือแล้วก็การเติบโตของคริปโตอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยทำให้พื้นฐานของกลุ่มลูกค้าเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนัก เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยต่างกันคือไอ้ความที่ราคามันแข็งเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ คืออย่างช่วงตอนที่ตอนที่เขาขึ้นกันแบบพรวดพราดพรวดพราดสามเท่าสี่เท่าอย่างปาเต็กอย่างพวกนอติลุสอะไรเงี้ยเราจะเห็นเลยมีบางมีบางช่วงเนี่ยขึ้นกันวันละสามสี่หมื่นอะทุกวัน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 ขึ้นไปขนาดนี้เลย
อืม
ส่วนวินเทจก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นิ่งๆแต่มันขึ้นเรื่อยๆนะ
ขึ้น คือวินเทจเนี่ยนาฬิกาเนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่า มันจะขึ้นด้วยด้วยตลาดของมันเองมันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตลาดของนาฬิกาที่จะถูกปั่นขึ้นหรือปั่นลงคือในขณะที่กระดาษสมมุติว่านาฬิกาที่เป็น modern เนี่ยมันขึ้น peak นี้
อือฮึ
ลงอย่างนี้เหมือนหุ้นเงี้ยหรือเหมือนคริปโตเงี้ยแต่ว่านาฬิกาวินเทจเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆมันขึ้นน้อยนะแต่มันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเราก็รู้อยู่วินเทจมันก็คือแบบมันไม่มีอีกแล้ว
อืม
พอไม่มีอีกแล้วเนี่ยมันมีแต่เท่าเดิมหรือหมดไป เพราะฉะนั้นของมันทุกอย่างที่มันเป็นของหายากในโลกเนี้ย หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ทำให้คนคิดว่าหายากอย่างเช่นเพชรซึ่งมันอาจจะไม่ได้หายากก็ได้เพราะเรามันบอกว่าหายากมากเลยแต่ที่เราอยู่กันมาเป็นหลายร้อยปีเพชรมันก็ไม่เคยหมดใช่ไหมจนกระทั่งมันเริ่มผลิตเพชรสังเคราะห์ขึ้นมาแทนนะแต่มันก็ถูกมองให้ว่ามันเป็นของหายาก
อือฮึ
คือ ฝรั่งมันมีคำพูดว่า scarcity เนี่ยหรือความความเขาเรียกอะไรนะความขาดแคลนเนี่ย มันคือ luxury
อื
เพราะฉะนั้นแต่ละแบรนด์เขาก็จะถ้าอันนี้อันนี้พูดแตะไปนอกเรื่องนิดนึงนะคืออย่าง Hermes ก็ดี Patek ก็ดีเนี่ย การที่มันมีน้อยเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นของที่มันแพงเหมือนกันอย่างเงี้ยคราวนี้พอมันกลับมาที่นาฬิกาวินเทจมันมีแต่น้อยลงมันไม่มีเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันมีทางเดียวก็คือขึ้นหรือว่าอาจจะเท่าเท่าเดิม คือ อย่างยกตัวอย่างอย่าง Datejust ที่ที่เราคุยกันคลิปที่ผ่านมาเนี่ย Datejust ปกติทุกวันนี้เราอาจจะเริ่มซื้อได้ประมาณสักแสนกว่าๆขึ้นไปจนถึง สองแสน สามแสนแล้วแต่สภาพเนี่ย แต่ในขณะที่เมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออคือมันถามว่ามันที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะไหมเยอะนะมันก็คือถ้าสมมติเราบอกว่า แปดหมื่น มาเป็นแสนหกเนี่ยมันคือเท่าหนึ่งนะเออมันคือ
เท่านึงเลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่มันขึ้นมาแต่ว่าด้วยความที่ เขาเรียกว่าอะไรเม็ดเงินมันไม่ได้เยอะมากมันไม่เหมือนกับมันไม่เหมือนกับนาฬิกาอย่างปาเต็กซื้อมาล้านหนึ่งขายสามล้านเงี้ยเออมันเม็ดเงินมันไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นมันก็เลย คนอาจจะยังไม่ได้เห็นว่ามันแบบเออราคามันขึ้นจริงๆมันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆแต่ข้อดีของเขาก็คือว่าพอมันขึ้นด้วยตัวของมันเองเนี่ยเวลาตลาดมันซบเซาลงเนี่ยราคามันก็ไม่ได้ลง คือมันอาจจะลงนิดนึงนะไม่ใช่ว่าไม่ลงเลยนะบางเพราะว่าเพราะว่าอย่างบางเรือนเนี่ยมันขึ้นตามอย่างอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างพวก Nautilus เนี่ย ตอนที่ตัว modern มันขึ้นตัว Vintage มันก็ขึ้นขึ้นตามไปเยอะเหมือนกันแล้วพอ
อืม
modern มันลงตลาดมันซาลงตัว Vintage มันก็ลงมาหน่อยหนึ่งเหมือนกัน
แต่ลงไม่เยอะนะ
แต่ลงไม่เยอะมันจะมาลงไม่เยอะเหมือนนาฬิกาใหม่
ผมเราพูดถึงราคาหน่อยดีกว่าคือสมัยก่อนตอนสักแบบสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยเราเราเราไปกด
อืม
search ในกลุ่มแบบ Facebook ก็ได้เราจะไปเห็นเช่นแบบ
อืมอืมอืม
อ่ะผมยกตัวอย่างเช่นสามแปดศูนย์ศูนย์
อืมอืม
Nautilus ที่ผมซื้อมา
อืม
สักห้าหกปีแล้วเท่าไหร่แปดแสน
ใช่
ตอนนี้ผมเห็นล่าสุดคนลงประมาณล้านห้า
ล้านเท่าไหร่ล้านห้าแล้วใช่ไหม
ล้านหกแต่ไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่านะแต่ว่าตอนผมซื้อมาประมาณล้านสี่
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเคเนี่ยมันก็ยังขึ้นทั้งที่ตลาดมันลงนะเออ
เออ ซึ่ง ซึ่งมันขึ้นใช่แต่ว่าตอนเนี้ย เอ่อก็มีคนมาถามผมว่าขายไหมล้านสี่ ก็แปลว่ามันก็ยังมีคนที่อยากได้
อืม ใช่ใช่ใช่
ซึ่งราคามันค่อนข้างจะแข็งเพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ยพวกห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งมันขึ้นไป
ใช่ สามล้านสี่ล้านเลยไหมเออ
สามล้านห้าอะไรเงี้ยตอนนี้ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งมันลงมาเหลือแบบสามล้านถ้วนประมาณเนี้ยบวกลบประมาณเนี้ยนะครับ
เออ แต่ว่าสามแปดศูนย์ก็ไม่ไปไหนก็ยังอยู่ราคาเดิม
ก็ ก็ก็ยังทรงๆ
ใช่ใช่
อืม
ผมว่าสามแปดศูนย์ศูนย์ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ขึ้นแน่ๆคือนาฬิกาวินเทจมันมีอ่ะนอกเหนือจากความ ความที่มันมีน้อยลงเรื่อยๆมันมีแต่น้อยลงมันไม่มีเพิ่มขึ้นอยู่แล้วมันมีแต่เท่าเดิมหรือน้อยลง
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ที่มันที่นาฬิการุ่นใหม่ทำไม่ได้คือคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเสน่ห์ของมันอะ
กำลังจะคุยเรื่องนี้เลยเรื่องของ proportion ว่า
ดีไซน์ของมันอะเออ เออ
ทำไมถึงสนใจนาฬิกาวินเทจ
อืมอืมอืม
ในมุมมองพี่นิดพี่นิดคิดว่ายังไงบ้าง
คือผมว่าอย่างหนึ่งนะที่ที่ตัวผมเองด้วยนะคือ แล้วผมคิดว่าหลายๆคนที่มาชอบวินเทจเนี่ยก็คืออย่างที่เมื่อกี้พัดบอกคือ proportion ของมัน
อืม
คือต้องบอกตัวว่าเราไม่ได้เป็นคนในข้อมือเล็กหรอกหมายถึงว่าเราเป็นคนข้อมือปกติทั่วๆไป
หกจุดเจ็ดไหมประมาณ
เออประมาณหกจุดเจ็ดก็คือทั่วไปแต่ว่าเรารู้สึกว่านาฬิกาที่ในยุคนี้ มันใหญ่เกิน คือก็ต้องย้อนกลับไปว่าเขาทำขึ้นมาที่มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเขาต้องการที่ให้มันแบบ present บนข้อมืออะมันเตะตาเขาอยากให้เหมือนกับว่าพอใส่แล้วแบบ โอ้โหมันคนมันเห็นเลยว่านี่คือนาฬิกาอะไรแต่ไกลอะไรเงี้ยให้มันเป็นจุดเด่นอะไรเงี้ยแล้วใครที่อยากได้ความเด่นนั้นก็ก็จะชอบนาฬิการุ่นใหม่ๆมากขึ้นแต่ถ้าใครชอบอะไรที่มันแบบ เงียบๆไม่ตะโกน แต่ว่ามีคุณค่าแล้วก็สวยแล้วก็ quality อย่างเงี้ยเราจะมองหาอะไรที่มันแบบ subtle หน่อยไม่มันไม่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 ตะโกนอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าไอ้พวกนาฬิกาวินเทจเนี่ยมันให้สิ่งเหล่านั้น
ซึ่งผมว่าพอเราหลายๆคนที่เป็นกลุ่มเพื่อนๆผมเนี่ยพอเขามีนาฬิกา
อืม
modern สักพักหนึ่งแล้วเขาจะเริ่มหาอะไรที่มันแตกต่างอันนี้คือในมุมมองผมนะว่าทำไมถึงชอบนาฬิกาที่มันเป็นแบบวินเทจเพราะว่า
อืม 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 อืมอืม
อ่ามันไม่เหมือนใคร
อืม
อย่างแรกเลยคือมันไม่เหมือนใครอย่างที่สองคือ proportion
อืม
proportion มันสวยผมว่าเออเช่นถ้าเกิดเราเราย้อนกลับไปดูพวกเนี้ยพวกแบบอ่า Datejust ก็ได้หรือว่าพวก
อืม
Nautilus หรือว่าถ้าเกิดคนที่เล่นวินเทจก็จะพวกแบบ Royal Oak อะไรแบบนี้เนาะผมว่า proportion มันมันสวยกว่าด้วยการทำเคสเขา
อืมครับ ใช่
อย่างนาฬิกาเมื่อก่อนมันจะบาง
ใช่
นาฬิการุ่นใหม่มันจะค่อนข้างจะหนาขึ้น
ใช่ใช่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทำไมเขาไม่ทำให้มันบางเข้ามาก่อนเช่นแบบนาฬิกาแบบ chronograph อย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็บางได้ต
ใช่ใช่ก็บางัใช่
วนี้หนาตึบเลยผมก็ไม่เข้าใจ
หนาหมดเลยถึงถึงบอกว่าเขาต้องการอยากจะสร้างความเด่นขึ้นมาอยากจะสร้างสิ่งที่ทำให้มันแบบเวลาใส่แล้วทุกคนแบบมอง
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยนาฬิกาโดยเฉพาะนาฬิกาที่เป็นกลุ่มสปอร์ตเนี่ยอย่างโรเล็กซ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็น tool watch ด้วยซ้ำคือมันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือ
ครับ
เออแล้วตอนหลังมันก็เริ่มแบบกลายเป็น luxury item กลายเป็นอะไรพวกนี้ขึ้นมาของสะสมขึ้นมาคือผมว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาและการแต่งตัวก็ไม่เหมือนกัน
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยอย่างคนที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นเศรษฐีเนี่ยก็จะแต่งตัวกันแบบใส่สูทเนียบเพราะฉะนั้นนาฬิกาเนี่ยมันก็ต้องเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนกลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นปาเต็กเมื่อก่อนก็จะเป็นเนี่ยสายหนังเรือนทองสายหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนหลังเนี่ยด้วยความที่โลกมันเปลี่ยนใช่ไหมเข้ามาสู่เรื่อง digital age เราสังเกตเห็นมหาเศรษฐีโลกทุกวันนี้ มาร์คซักเกอร์เบิร์กอ่าตั้งแต่สตีฟจ็อบส์ก็ได้มาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรอะอเมซอนเนี้ยหรือว่า
เจฟเบโซส
เออเจฟเบซอสเนี้ยหรือว่าแจ็คมาอะไรเงี้ยไม่มีใครใส่สูท
อืม
คือใส่นานๆทีเวลาออกงานแต่ว่าชีวิตเขาคือเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนาฬิกาที่เป็นแนวเดรสอย่างนั้นมันไม่เข้ากับเขาเลย
อืมถูกต้อง
เพราะฉะนั้นโลกมันเลยกลายเป็น shift ขึ้นมาแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าเราสังเกตเรื่องเสื้อผ้าซึ่ง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีที่เรียกว่าเป็นเทรนด์อะไร athleisure ใช่ไหมคือแต่งตัวเหมือนนักกีฬา
อ๋อแบบ นักกีฬาหน่อยสปอร์ตสปอร์ตหน่อย
เออสปอร์ตสปอร์ตใส่แบบเป็นเอออะไรอย่างเงี้ยใส่รองเท้าผ้าใบ
เลกกิ้งแบบผู้หญิงก็ใส่เลกกิ้งใส่อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยเกียร์ไปทางนาฬิกาที่เป็นสปอร์ต มันทำให้นาฬิกาพวกที่เป็นแนวเนี้ยมันก็ลดลดปริมาณลงหายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงจุดหนึ่งผมก็เชื่อว่ามันก็คงเป็นเรื่องของแฟชั่นของโลกนะคือมันก็วนอ่ะ
ใช่
ก็วนไปก็ตอนนี้มันวนกลับมาที่ ที่อะไรที่ผู้ชายก็จะแต่งตัวกันเนียบขึ้นใช่ไหมโดยเฉพาะเมืองไทยด้วย
อืมเราเทรน เทรนด์ปีนี้ว่าผมว่าแนวที่แบบแต่งเสื้อเชิ้ตสูทเนี่ยมันมันมามากขึ้น
อืมอืม
คือถ้าเกิดเราพูดถึงแบบพวกกางเกงสูทหรืออะไรเงี้ยนะครับเมื่อก่อนเราก็เห็นว่าบางบางยุคเนี่ยเขาก็ใส่แบบสูทแบบแนบไปกับตัวมาก
อืมอืม slim มากเออ
บางยุคก็ใส่
หลวมเลยใช่
ขาใหญ่มาก คุณคุณลองไป search แบบ Golden Age ของแบบฮอลลีวูดหรืออะไรอย่างเงี้ยยุค
อ่าอ่าอ่า
สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์คือแต่ละยุคมันมันต่างกันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าตอนนี้มันก็วนกลับมาเรื่องของนาฬิกาที่ไซส์มันเริ่ม
อืม
downsize ลงมา
ใช่เล็กลง
อืม
นาฬิกาเนี่ยแล้วผมว่าผู้ผลิตเขาก็รู้นะ
รู้รู้รู้
ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ทำไซส์เล็กลงนะถ้าเราสังเกตดูแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาเริ่มทำไซส์เล็กลงเล็กลงเล็กลงขึ้นเหมือนกันเพื่อเพื่อเขาก็รู้ว่าตลาดมันกำลังมันไม่ใช่เป็นเฉพาะเมืองไทยนะเรากำลังคุยอยู่ว่าเออมันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะต่างประเทศเองเขาก็เขาก็เป็นเหมือนกันนะเออมันทำมันก็เลยทำให้นาฬิกาที่เป็นวินเทจอะมันเลยกลับมาได้รับความสนใจมากขึ้นในต่างประเทศด้วย
เพราะว่า นาฬิการุ่นใหม่ที่คุณจะไปซื้อที่มันไซส์มันเล็กลงมาเนี่ย
อืม
สมมุติว่าราคามัน สองแสน
อืม
วินเทจเนี่ยมันเหลือแค่แปดหมื่น
อืม
ด้วยไซส์ที่มันใกล้เคียงกัน
ถูกถูกถูก
แล้วใส่มันก็เป็นยี่ห้อเดียวกัน เพราะงั้นค่นก็เลยหันมาสนวินเทจมากขึ้นแล้วพอวินเทจมันก็เลยแบบค่อนข้างขยับขึ้นขยับขึ้น
ใช ถูกต้อง ใช่ใช่เพราะมันมี demand มากขึ้น
อ่ะเรายกตัวอย่างเมื่อกี้เราคุยกันคือ Patek World Time
อืม
รุ่นใหม่ห้าสองสามศูนย์ ห้าอะไรเงี้ยมันก็ออกมามันก็ค่อนข้างจะใหญ่สามเก้า
ใช่มันใหญ่มันใหญ่
แต่ตัวที่พวกเราชอบกัน
ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย
ซึ่งเราไม่อยากพูดนะครับเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะหายเดี๋ยวมันจะยิ่งแพงขึ้นอีก
ใช่เพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บกันนะครับ ซึ่งมันขึ้นไปแล้วด้วย
<laughs> ใช่มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ประมาณสามสิบเจ็ดมิลซึ่งผมว่าเป็น proportion ที่มัน
ใช่ ใช่
ใส่กับข้อมือพวกเราได้มันสวยมันบางแล้วก็แบบด้วยความ
สวยมากสวยมากใช่ มัน slim ด้วยนะตัวตัวเคสมันจะ
เออ
slender เข้ากับข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
อืมนะครับก็เลยคิดว่าเทรนด์นาฬิกาในมุมมองพวกเราแล้วกันเป็นประมาณนี้แต่ว่าผมก็ไปอ่านในเว็บบอร์ดต่างๆนะหลายๆคนก็ยังบอกว่ายังคงชอบนาฬิกาสี่สิบมิลอยู่เพราะรู้สึกว่าใส่แล้วเนี่ยมันเอ่อมันดูทะมัดทะแมงขึ้น
ถูกถูก อืม อืม อืมอืมอืม
มันดูแบบ มัน present บนข้อมือได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมว่าเทรนด์ในอนาคตที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่ อืม ใช่จริง อืม
มันน่าจะไปในทิศทางนั้น
ใช่ใช่
หลายๆคนเริ่มจากใส่นาฬิกาใหญ่ผมก็เริ่มจากใส่นาฬิกาใหญ่ใส่ Panerai เงี้ยสี่สิบสี่
อืม
แล้วก็ค่อนข้าง down มาเรื่อยอย่าง Panerai เองก็ออกไซส์ที่มันเล็กลงมา
อืม
สามสิบแปด เป็น Duet อะไรเงี้ยหรือว่าหลายๆยี่ห้อ
ใช่ถูกถูก
Jaeger-LeCoultre เงี้ยก็ออกไซส์เล็กลงมา
อืม ใช่
Longines ก็ออกไซส์เล็ก
ใช่
ผมว่าแทบทุกแบรนด์ก็ออกไซส์เล็กลงมา
หมดเลยแทบทุกแบรนด์ตอนนี้ออกไซส์เล็กมาหมดเลย
เขาจะไม่ได้ตัดไซส์ใหญ่ออกไปแต่เขาจะมีไซส์ให้มันเลือกมากขึ้น
ใช่ ทางเลือกมีทางเลือกมากขึ้น
เออผมว่าก็เลยเป็นหนึ่งอย่างกันที่ทำให้นาฬิกาที่มันเล็กนาฬิกาที่เป็น vintage proportion มันสวยเนี่ยมันราคามันขึ้นด้วย
อืม ใช่ ซึ่งไม่รู้จะเป็นผลดีกับ collector หรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดเลย โดยเฉพาะอย่างเมื่อกี้ที่ที่พัดบอกเรื่อง ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่เป็น World Time เนี้ย มันกลายเป็นแบบ มันกลายเป็นหายากมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอย่างอย่างผมผมเล่าให้พัดฟังแล้วเหมือนกันว่า เมื่อก่อนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วขายไปเพิ่งจะประมาณ หกแสนอะไรอย่างนี้เอง ทุกวันนี้มันก็ราคาเกินนั้นไปแล้วนะ
ไปเยอะด้วย
เออไปเยอะด้วย แล้วก็ไม่ไม่อยากให้มันไปไกลกว่านี้เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครที่แบบ คือคือด้วยความที่ผมว่าคนเริ่มรู้สึก อันนี้แตะเรื่อง World Time นิดนึงแล้วกันนะ คือ World Time เนี่ยผมว่ามันเป็น complication ที่แบบ เรียกว่าว้าวมากๆเหมือนกัน complication หนึ่งของนาฬิกานะเพราะว่าเราสามารถมองเห็นเวลาเนี่ยทั่วโลกภายในเวลาแค่แบบหลักวินาทีอะคือเรายกข้อมือขึ้นมานะรู้แล้วตอนนี้แต่ละประเทศกี่โมงแล้วเวลาเราเดินทางเนี่ยเรากดปุ่ม ปึ๊บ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 เราก็ไปอยู่ใน time zone นั้นเรียบร้อยแล้วคือมันมันเนี้ยบแล้วแล้วข้อดีของปาเต็กเนี่ยถ้าสังเกต World Time ยี่ห้ออื่นนะ ส่วนใหญ่จะใหญ่หมดเลยสี่สิบมิล up ส่วนใหญ่
อืม หนาด้วย
หนาด้วยมีปาเต็กเนี่ยทำจนเหลือสามสิบหกมิลโดยเฉพาะของผู้หญิงนะสามสิบหกมิล แล้วก็ตัวเรือนก็บาง แล้วมันสวยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าใครแบบ appreciate เรื่อง complication เนี่ย World Time ของปาเต็กนะโดยเฉพาะของปาเต็กเนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากแต่เสียดายที่ทุกวันนี้มันแบบ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันก็แพงเวอร์ขึ้นไปแล้ว
ลิซ่าเพิ่งใส่ไงล่าสุด
เออใช่ใช่ลิซ่าก็ใส่สีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าเออเออใช่แต่เรือนนั้นนะคือผู้หญิงใส่ก็สวยมากอืม
เออ ใช่ อืมนั่นแหละผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย แบรนด์นาฬิกาต่างๆเช่นผมเพิ่งไปทำงานให้เฟเดริกคองสตองมาเขาก็ทำไซส์ที่มันเล็กลงเขาทำสามสิบเจ็ดมิลออกมา
อืม อืม โหเออ
ซึ่งสวยมาก
ผมเห็นพัดลองแล้วใน Facebook สวยมาก
ใช่ใช่สวยมาก
มีสามสีป่ะใช่ไหมเออสวยมากสวยมากอันนั้นสวยมาก
ถูกต้องถูกต้อง เพราะว่าอย่างอย่างอย่างเฟเดริกเนี่ยเขาก็ไม่ทำไซส์เล็กเลยก่อนหน้านี้เขาทำสี่สิบบวกหมดเลย
อืมใช่ ผมว่าแอบเสียดายผมชอบ World Timer ของเขามากเลยนะแต่มันใหญ่ถ้าเขาทำออกมาได้สามหกสามเจ็ดนะโอ้โหระเบิดระเบ้อ
อืมแต่มันใหญ่ ผมผมแอบถามๆเหมือนกันเหมือนเหมือนกันว่าเออจะมีโอกาสไหมเพราะเขาบอกว่าเวลาที่เขาทำออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำเป็นบล็อกเคสออกมาที่มันบล็อกมันใหญ่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ผมเห็นเขาทำสามสิบเจ็ดแล้ว
อ๋อมันใหญ่ อืม
ก็แปลว่าเขามี intention แล้วในการเอาให้มัน
ที่
downsize ลงมา
เอ่อเขาอาจจะดู feedback ของตลาดว่ามัน work ถ้ารุ่นนี้มัน
ใช่
work ปุ๊บ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกทุกคนว่าควรไปซื้อ
อืม
Frederique Constant รุ่นนี้นะไซส์เล็กนะ
ไซส์เล็ก อ่ะอย่างเช่น Tissot เงี้ยออก พี อาร์ เอ็กซ์ มาสามสิบห้ามิล
<laughs> เออใช่
อะไรอย่างเงี้ยผมว่าหรือหรืออีกหลากหลายยี่ห้อเช่นแบบอ่ะมีอะไรอีกอ่ะ
ถูกถูก ทิวดอก็ทำอย่างพวก
บีบีห้าสี่
พวกบวก บี บีห้าสี่ อย่างเงี้ยใช่คือทุกคนเนี่ยเกียร์มาทางนาฬิกาไซส์เล็กลงหมดเลย
อืม โอเลียนที่มาทำในไทยก็ทำไซส์เล็กลงเห็นไหมผมว่าเออเนี่ยเทรนด์เทรนด์มันมาเพราะเพราะฉะนั้นมันมันก็มีตลาดสองกลุ่มแหละว่าใหญ่บ้างเล็กบ้างผมว่าเราควรมีทุกไซส์
อ่าโอเนียก็ทำไซส์เล็กลง ถูก อืม <laughs> แนะแนะนำว่าให้ไปลองคือส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อกี้อย่างที่พัดเล่าอ่ะเราจะเริ่มต้นด้วยนาฬิกาสปอร์ตไซส์ใหญ่ก่อนเพราะมันคือภาพจำของเราตั้งแต่เด็กๆว่าเอ้ยเราชอบนาฬิกาแบบเนี้ยพอพอเราใส่ปุ๊บเนี่ย
ใช่
ถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจว่าเราจะต้องเลือกสิ่งที่มันเหมาะกับเราไม่ใช่สิ่งที่คนอื่น มองว่ามันดีคือแต่กว่ากว่าจะถึงจุดนั้นน่ะมันก็ต้องผ่านการเรียนรู้ไม่จริงมันทุกเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องนาฬิกานะ
เราซื้อมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเสื้อผ้า
เออ ถูกกว่าจะเจอกว่าจะเจอสไตล์ของตัวเองกว่าจะเจอไซส์ที่คิดว่ามันเหมาะกับเราอะไรเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันนะกว่าจะเจอแบรนด์ที่มันเหมาะอะไรเงี้ยรองเท้าก็ดีรถยนต์ก็ดีคือมันผมว่าทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้ในชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้น
กว่าเรา ใช่ ถูกต้องถูกต้อง เหมือนหาแฟน
เออกำลังจะพูดเลยแต่ว่ากำลังกลัวว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาไหม
<laughs> หาภรรยาแล้วเออต้อง
<laughs> หาภรรยาก็จริงนะผมว่า
อืม
มันคือบางทีเราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันดีที่สุดแต่เราต้องการอะไรที่มันเหมาะเออมันเหมาะกับเราเออที่บางคนเขาเรียกศีลเสมอกันจริงๆมันก็คือแบบมันมัน
พอดีกับเราอ่ะอืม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 
match กันนั่นแหละเออ
นั่นแหละนะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเรื่องของเทรนด์นาฬิกาแล้วก็เรื่องของราคานาฬิกาด้วย
อืม ใช่ของวินเทจครับ
นะครับผมก็ใครมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ
เออจริงๆอยากได้ความเห็นจากเพื่อนๆเหมือนกันเนอะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่จริงเขาชอบใส่เรือนใหญ่หรือไม่หรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนาฬิกาวินเทจราคามันไม่น่าขึ้นหรอกเพราะอะไรเนี่ยก็ลองก็ลองคอมเมนต์กันมาเนอะเราก็จะได้เอาไปทำการบ้านกันต่อ
เนาะ ครับ อืม นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดอยากมาคุยเรื่องนาฬิกามาคลินิกก็แวะมาหาพินิจได้นะครับที่พระรามเก้าซอยสี่สิบเอ็ดนะครับ
เนาะ ใช่ครับ
อาร์ วี เอ็ม นะ
Vintage Watches ครับพระรามเก้าซอยสี่สิบเอ็ดใกล้ๆห้างเดอะไนน์ครับ
แล้วก็อากาลิโก
อาการิโกคลินิกครับคลินิกความงามนะครับแล้วก็ของภรรยาครับ
มีทุกอย่างอยากทำอะไรมาได้เลย
<laughs> มาได้เลยมาเพราะฉะนั้นเวลาจะมาด้วยกันไม่ต้องกังวลแล้วว่าคุณผู้หญิงจะเบื่อหรือว่าคุณผู้ชายจะแบบไม่มีอะไรทำต้องคอยดูแลอะไรเงี้ยมีการดูแลทั้งสองคนแน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณพี่นิดด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ